สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอนะคะ จะพาทำไข่แดงเค็มกันค่ะ เอาไปยำนะคะ 7 วันทานได้เลยค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราเตรียมไข่เป็ดนะคะ เราจะเอาไปแช่ในน้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ปริมาณให้ท่วมไข่นะคะ เราก็เอาไข่เป็ดลงไปแช่แบบนี้ค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ในขณะที่แช่อยู่นะคะ น้ำส้มสายชูก็จะทำปฏิกิริยากับเปลือกไข่ค่ะ มันจะทำให้เปลือกไข่ของเราเนี่ยบางขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ พอครบ 5 นาทีเราพลิกกลับด้านนิดนึงนะคะ เพื่อให้เปลือกไข่สัมผัสกับน้ำส้มสายชูแบบทั่วถึงค่ะ หรือถ้าใครใส่จนท่วมแล้วก็แค่ 5 นาทีเอาไปใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เราจะกลับด้านอีก 5 นาที และหลังจากนั้นนะคะ ดูนะคะ มันจะเปลือกไข่เนี่ยนะคะ ก็จะลอกออกมาแบบนี้ค่ะ เปลือกไข่ที่ได้ก็จะบางลงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำอีกทีค่ะ นี่ก็จะได้มาแบบนี้นะคะทำง่ายๆค่ะ 7 วันได้ทานเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไข่นะคะไปชุบกับผงเกลือค่ะ เกลือแบบละเอียดแบบนี้นะคะ จะได้เกาะกันเกาะผิวได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้ามันคลุกไม่ค่อยติดแล้วก็เอาไข่ชุบน้ำก่อนแล้วก็มาคลุกนะคะ ให้เกลือเนี่ยห่อไข่ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองค่ะนี่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดได้นะคะ เอาเกลือลงไปโรยรองไว้ก่อนนะคะ รองก้นไว้ก่อน แล้วก็เอาไข่ไปวางเรียงกันนะคะ ชุบเกลือให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ไปวางเรียงกันในลักษณะแบบนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเกลือที่เหลือนะคะ เทลงไปนะคะ เทลงไปให้ท่วมเลยก็จะดีค่ะ คือให้เกลืออยู่ในไข่ให้ได้แบบมิดเลยอย่างนั้นนะคะ หรือในขั้นตอนนี้เราก็จะเอาเกลือหยาบเทลงไปแทนก็ได้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 7 วัน พอมาเปิดดูเห็นไหมคะ มันจะมีฟองหนึ่งที่เกลือเนี่ยไม่ค่อยท่วมเนี่ย ฟองนี้นะคะ มันก็จะไม่ค่อยแข็งนะคะ แต่นอกนั้นก็คือแข็งหมดเลยนะคะ ไข่แดงก็จะแข็งเป๊ะ แล้วก็สวยงาม เอาไปยำได้เลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แกะดู ก็จะเป็นไข่แดงลักษณะแบบนี้นะคะ แข็งๆ เราก็จะแยกเอาไข่ขาวออกไปนะคะ แล้วก็จะเอาเฉพาะไข่แดงเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่แดงนี้นะคะ ไปล้างน้ำนะคะ อีกทีหนึ่ง เพื่อเอาไข่ขาวออกจากผิวของเขาให้หมดนะคะ แบบนี้ค่ะ สีสวยไหมคะ แล้วก็จะแข็งด้วยนะคะ ถ้าเราใช้เกลือหุ้มเขาให้มิดเลยอย่างนั้นนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ ไข่แดงเค็มของเรา สามารถเอาไปนึ่งแล้วก็เอามายำไข่แดงกันค่ะ อร่อยอย่างแน่นอนนะคะ ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ